ตัวนี้ก็คือพ่อพันธุ์ของจากฟาร์มเรานะคะ ชื่อเจ้าพงเพชรเด็กยักษ์นะคะ ในอายุ 3 ปี 2 เดือนนะคะ คือเป็นลูกของพ่อเงินอุทัยสังกัดเสี่ยต่อนิลนีฟาร์มนะคะ กับแม่ไม้ทองของเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณค่ะ ซึ่งแม่พันธุ์ของเขานะคะ คาดว่าอาจจะเป็นแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ และเป็นสายอุทัยร้อยทั้งคู่นะคะ ด้วยตัวเขามีความสูงที่ 160 บวกนะคะ ค่ะ ในจุดเด่นของเจ้าตัวพงเพชรนะคะ จะมีความหนาลึกลำตัวยาวและแข้งขาที่ใหญ่แข็งแรงนะคะ เล็บก็แข็งแรงค่ะ แล้วมีหน้าตาที่หล่อหล่อหล่อเหลาเลยค่ะ แล้วก็แผ่นหลังตรงนะคะ เขาสามารถพัฒนาได้ในเรื่องการปรับโครงสร้างหลังตรง แล้วก็แข้งขาความหนาลึกค่ะ ผลงานลูกก็มีตอนนี้มีออกมาแล้วนะคะคลอดได้ประมาณเดือน2เดือนแล้วค่ะ มีมาโชว์แล้วก็ติดตามผลงานลูกได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางเราได้เลยค่ะ แล้วก็การเปิดผสมมีเปิดผสมจริงแล้วนะคะ ในตอนนี้โปรโมชั่นเราเปิดได้มา 2 เดือนแล้วค่ะ 5,000 บาทถึงสิ้นเดือนมกราหลังจากนั้นก็จะเป็นราคา 10,000 บาท แล้วก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วกับทางบ้านเอ้ยทางฟาร์มของเรานะคะ แล้วก็ทางเสี่ยเก๋ชัยนาทแล้วก็เสี่ยโอมีจำหน่ายน้ำเชื้อ สามารถติดต่อได้นะคะเบอร์โทรของทางฟาร์มเราก็คือ 093574449 ค่ะ แล้วก็ฝากเจ้าพงเพชรเด็กยักษ์ของเราไว้ด้วยนะคะ